กล้าบอกกูอีกนะว่า ธรรมะไม่ช่วยสอนอะไรพวกมึงสิธรรมะไม่สอนหาอะไรเลย หลักธรรมพระพุทธเจ้าพูดชัดเจน ให้แล้วไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา มันไม่เข้าใจหลักธรรมข้อนี้ตรงไหนวะให้แล้วไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา เนี่ยหลักธรรม พวกมึงอะหลักอะไร หลักบ้านเหรอหลักตอเหรอ ฮะ หลักหาอะไรกัน แล้วกูพูดผิดตรงไหน เวลาให้แล้วถ้าจะให้กูแล้วจะมาเอาทวงคืนกูทีหลังไม่ต้องมาให้ แล้วกูพูดผิดอะไรอ่ะก็ถ้าวันหนึ่งจะบริจาคให้กูแล้ววันหนึ่งจะมาขอคืนมึงไม่ต้องมาบริจาคให้กูจะมาบริจาคให้ตำหอกอะไรบริจาคแล้วขอคืน ใครก็ตามให้อะไรกูมาแล้ววันหนึ่งมาขอกูคืนไม่ต้องให้ กูจะด่าซ้ำให้ด้วยสันดานเสีย ให้กูแล้วมาขอคืนให้ทำหอกอะไร